ติวอังกฤษพิชิต Top Score วันนี้สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ จากเมื่อครั้งที่แล้ว วันนี้จะลุยในเรื่องของไวยากรณ์ภาษาอังกฤษค่ะ ข้อ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ มาดูกันที่ข้อ หนึ่ง กันข้อ สิบหก กันเลยค่ะ There is milk in the fridge. Can you get some from the shop? นมในตู้เย็นเห็นไหมคะ นม milk ก็คือนม fridge ก็คือตู้เย็น อ่ะส่วนประโยคหลังค่ะ ตั้งแต่ can ไปจนถึงคำว่า shop เป็นการขอร้องค่ะ ขอช่วย ขอให้ช่วยเหลือนั่นเองก็คือ คุณช่วยไปซื้อจากร้านค้ามาหน่อยได้ไหม ซื้อในที่นี้ก็คือช่วยไปซื้อนมมาจากร้านค้าได้ไหม แสดงว่าไม่มีนมอยู่ในตู้เย็นเลย ช่วยไปซื้อหน่อยได้ไหม ตัวนี้เป็นการเลือกการใช้คำนำหน้านามให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ดูจากตัวเลือก A no ไม่มีเลย B none ก็ไม่มีเหมือนกัน C cat any จำนวนหนึ่ง แล้วก็ D dog article a อ่ะทีนี้เราจะตัดตัวเลือกออกก่อน ในโจทย์ข้อนี้ค่ะ เราสามารถตัดตัวเลือก D dog ออกได้เลย เพราะอะไร การใช้ article a จะบวกด้วยคำนามนับได้ แล้วก็ต้องเป็นเอกพจน์ค่ะ เช่นคำว่า a cat a dog อย่างนี้เป็นต้น ถัดมาตัวที่สองที่จะตัดได้คือ none n o n e none แปลว่าไม่มีเลย เป็น indefinite pronoun เป็นคำสรรพนามอยู่แล้ว เวลาใช้นะคะ เราจะไม่วางหน้านาม แต่ถ้าจะอยู่หน้าคำนาม มันจะใช้เป็น none of แล้วตามด้วยคำนามหรือคำสรรพนามนั่นเองค่ะ None of us, none of the students, none of the tables อย่างนี้เป็นต้นได้ค่ะ ก็จะเหลือตัวเลือกที่พอเป็นไปได้ สอง ตัวเลือกก็คือข้อ A กับข้อ C cat ทีนี้ A กับ C cat ต่างกันอย่างไร ทั้งสองตัวเนี่ยตามด้วยคำนามได้ตามด้วยคำนามได้ค่ะ แต่จะต่างกันในโครงสร้างประโยคก็คือ no ตามด้วยคำนาม ใช้ในประโยคบอกเล่าแต่มีความหมายเป็นปฏิเสธ เช่น There's no milk in the fridge ไม่มีนมอยู่ในตู้เย็น There is no ink left ไม่มีหมึกเหลืออยู่เลย อย่างนี้เป็นต้น ส่วน any จะตามด้วยคำนามค่ะ เอกพจน์ก็ได้พหูพจน์ก็ได้ แต่ว่า any จะใช้ในประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ ตัวนี้ดูจากโจทย์แล้ว there is เป็นประโยคบอกเล่า ถ้าจะทำให้เป็นปฏิเสธต้องมีตัวปฏิเสธเข้ามาโดยการใช้คำนำหน้านามเป็นตัวปฏิเสธนั่นเองค่ะ ก็ตอบข้อ A ค่ะ ก็จะได้ประโยคที่สมบูรณ์ว่า There's no milk in the fridge. Can you get some from the shop? ไม่มีนมอยู่เลยในตู้เย็นค่ะ ช่วยไปซื้อมาเพิ่มจากร้านค้าหน่อยได้ไหมอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้แค่หนึ่งข้อนะคะ ไวยากรณ์เราจะไม่เรียนกันยาว ค่อยๆเรียนไปทบทวนความรู้เก่งแน่นอนค่ะ